ขอบคุณ ท่านสสก่อแก้วพิกุลทอง คือตกลงกันว่าถ้ามติมหาชนว่าผมหล่อกว่าขอผมพูดก่อนครับ วันนี้การปราศัยเรียงตามความหล่อฮะ ใครหล่อพูดก่อนหล่อน้อยไปยืนไกลๆเดี๋ยวความหล่อจะเจือจาง พี่น้องครับผมต้องขอกราบประทานอภัยพรรคพวกที่อยู่ข้างหลัง ด้วยเหตุว่าต้องรีบไปงานวัด เดี๋ยววัดเลิกซะก่อน เดี๋ยวจะไม่ทัน ขอสัก5 นาทีเถอะ ด้วยเหตุว่าขณะนี้ มันมีเหตุหลายเหตุ หลายปัจจัยครับ ที่เอามา ผนวกและกำลังดำเนินการกับรัฐบาลของเรา พี่น้องคนแสดง ต้องเหนียวแน่น และมั่นคงกันไว้ เราบอกว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญแต่ไอ้พวกบ้ามันกล่าวหาเราจะแก้มาตรา112ดูสิครับ เราพูดเรื่องช้าง มันกำลังยัดข้อหาเรื่องควายให้เรา เราบอกว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญน้อยแน่ไอ้พวกซ้ายจรจัดทั้งหลาย ออกมาโผล่ตรงนั้นทีโผล่ตรงนั้นทีบอกว่าพวกเราจะแค่112เราไม่แก้ แต่ปล่อยให้เป็นเรื่องของนักวิชาการเขาวิพากษ์เรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว แต่แอบเชียร์อยู่ในยะ ก็ว่ากันไปแต่ที่เราจะเร่งทำก็คือแก้มาตรา1291สิครับ พี่น้องที่เคารพครับ วันที่25โมเดลซ่าเขาใหญ่ ต้องรวมกันให้แดงเถือกทั้งเขาใหญ่สักล้านคนได้ไหม พูดกันตั้งแต่เที่ยงวันยันพรุ่งนี้เลย ไหวไหม ถ้าไหวต้องไปตั้งแต่24มิฉะนั้นรถติดถึงสระบุรีไม่รับผิดชอบนะ พี่น้องที่เคารพ การแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งวิปลาสที่สุดตั้งแต่เคยเจอมา เป็นรัฐธรรมนูญที่เอามาจัดการพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและเพื่อไทยเขาเรียกว่าใช้ศาลทหารและองค์กรอิสระ ศาลที่ว่านี่คือศาลการเมืองนะจ๊ะ ศาลการเมือง ทหารและองค์กรอิสระพยายามที่จะจัดการกับกฎหมายกับพรรคเพื่อไทยของเรา เออะก็นายกทักษิณเออะก็จะเล่นงานนายกทักษิณผมถามว่านายกทักษิณไปนั่งบนหัวกระบาลใครวะ ถึงจะรังเกียจรังชังนักทำประโยชน์มากมายแก่แผ่นดินไทยพวกอยู่ต่างหากไม่เคยทำประโยชน์อะไรเลยแต่จัดการเขาอิจฉาเขาใช่ไหม เขาเก่งกว่าดีกว่าเลยอิจฉาใช่ไหม ใช่ไหมไอหัวงอก ใช่ไหมไอหัวดำทั้งหลาย แก่แล้วไม่แก่เปล่าไอ้นี่แก่ลิ่งเลอะเทอะ ปล่อยให้บ้านเมืองมันเดินไปเถอะก็แก้วครับถ้าเกิน5 นาทีช่วยสะกิดด้วยนะจ๊ะ กรุณาใช้มือสะกิดนะจ๊ะวรชัยเหมะ จัดงานทีไรใหญ่ทุกทีรถติดโน่นยันบางปะกงแล้ว ผมก็เลยขออนุญาตพี่น้องตอนนี้เป็นเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านธนิตเทียนทอง ท่านเขาเมตตาผู้ใหญ่ทางไกลเมตตาทำงานเต็มที่ ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยให้พี่น้องได้สบายใจ เวลานี้กำลังตั้งทีมงานติดตามเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยว่าได้ 5,000 กันครบหรือยัง เพิ่งมาจากลำลูกกา วันนี้ไปแถวคลองทวีวัฒนาไปดูมา ปรากฏว่ายังไม่ได้จ่ายถามว่าทำไมไม่จ่ายเขาบอกว่าเขตมันของประชาธิปัตย์แต่คนเดือดร้อนเพื่อไทยสีแดงมันเลยยังไม่จ่าย หลายเขตเป็นอย่างนี้ครับ ผมบอกว่าอย่าเล่นเกม เอาประชาชนเป็นเครื่องต่อรอง 5,000 ต้องรีบจ่ายเนี่ยก่อนมาเนี่ยไปลำลูกกามานี่คราบน้ำยังอยู่แค่นี้เลย คราบน้ำยังอยู่แค่นี้ ผมบอกว่า ทำเรื่องมาให้หมดรวบรวมมาเขตไหนยังไม่จ่ายอำเภอไหนยังไม่จ่ายเดี๋ยวเจ๋งลงไปเอง นายกเขาเป็นห่วงนายกยิ่งลักษณ์เป็นห่วง เอาใจใส่ดูแลพี่น้องอนุมัติงบประมาณลงไป ให้กฟย.ให้ดูแลพี่น้องให้เรียบร้อยจ่าย 5,000 10,000 20,000 30,000 ให้เรียบร้อย อย่าชักช้าอย่าเล่นเกมเพราะฉะนั้นฝากไปยังผู้อำนวยการเขตต่างๆในกรุงเทพ และเขตต่างๆที่อยู่ในปริมณฑลและต่างจังหวัดต่างๆอำเภอต่างๆกรุณารีบจ่ายให้เรียบร้อยมิฉะนั้นเจอเจ๋งแน่พวกยูอะ ไม่จ่ายได้ไงชาวบ้านเดือดร้อนนายกเขาไม่จ่ายรัฐบาลเขาอนุมัติงบไปเรียบร้อยแล้วดึงกันอยู่ได้เมื่อกี้มาจากลำลูกกานะ มีคนมากระซิบบอกผม คุณเจ๋ง ที่เขาไม่จ่ายเพราะอะไรรู้ไหมนายกอบต.สีเหลืองแต่คนเดือดร้อนสีแดงเขาว่างั้น เขาบอกว่านายกเทศมนตรีของภูมิใจไทย แต่คนเดือดร้อนสีแดงเขาเลยดึงเกมไว้ให้จ่ายช้าสมน้ำหน้าอยากเลือกเพื่อไทยดีนักเขาว่าอย่างนี้นะ เอาเถอะครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะตามลงไปดู ให้รู้กันเสียบ้างว่า อย่ายักแย่ยักยันอย่ายึกยักกับคนเสื้อแดงของเราเพราะคนเสื้อแดงคือคนของแผ่นดินไทยเว้ย เพราะฉะนั้นนายกเป็นห่วงมากฝากบอกพี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้องแสดงที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์ยังไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทก็กรุณาคิดเสียว่าเป็นขั้นตอนการทำงานของพวกเขาไม่ใช่พวกเราถ้าพวกเราจ่ายเรียบร้อยแล้วแหละครับ นะ นายกเหนื่อยมากเหนื่อยต้องให้กำลังใจนายกตบมือนายกนะครับ เอาละครับผมใช้เวลาของกอแก้ว5 นาทีเพราะฉะนั้นกรรมการตัดออก5 นาทีให้กอแก้วเหลือ10 นาที ขอบคุณมากครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องเจ๋งดอกจิกยังอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยพี่น้องมีปัญหาแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนได้ไปพบทุกกรณี กรณีเดียวอย่าขอตังค์ก็แล้วกัน เพราะเวลานี้ ไม่มีเหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> เรื่องร้องเรียนเรื่องปัญหาไปหาเลยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขออนุญาตคุณก่อแก้วพี่กนทอง
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน ผมก็ครั้งแรกครับที่ปราศัยตามหลังคุณจตุพร พี่น้องอย่าเพิ่งกลับนะครับถ้ารักผม ผมเข้าใจเลยครับว่าพี่น้องหลายท่านอยู่กันไกล แต่ถ้าพี่น้องเดินทางกลับไปอยู่แต่ผมก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกันอย่างที่คุณจตุพรก็พูดแล้ว พี่น้องครับ วันนี้ปัญหามากมายในประเทศนี้ตั้งแต่ยึดอำนาจมาตั้งแต่วันที่19 กันยายน 49 เราก็ได้รู้เราก็ได้เห็น มีเพื่อนผมคนหนึ่งมาคุยกับผม ว่าพี่วรวุฒิดูนะ ประเทศไทยหลังจากยึดอำนาจเนี่ยมันเหมือนกับเสาไฟสัญญาณไฟแดงที่สี่แยกนั่นแหละครับ บอกว่าทำไมอะน้องก็พี่ดูที่มันมีสีเหลืองสีเขียวและก็สีแดง สีเขียวเวลามันวิ่งผ่านไปพลับนั่นถึงทหารผ่านไปสบายสบายไม่ผิดกฎหมายเลย พอสีเหลืองพวกสลิมก็ผ่านไปได้อีกไม่ทำอะไรเลยเหมือนกัน พอที่พวกควายแดงจะไปมั่งหยุดนะเว้ยผิดกฎหมายทันทีจะทำยังไงก็ผิดทันที ถ้าขืนไปดีไม่ดีสไนเปอร์อยู่ข้างหน้าตายเป็นเบื่ออีกพี่น้องครับ ก็เหตุการณ์อย่างนี้ก็มาจากรัฐธรรมนูญปี 50 ทั้งนั้นแหละครับ พี่น้องหลายคนไปต่อสู้บาดเจ็บล้มตายก็มาจากรัฐธรรมนูญ 2550 พวกเรามาต่อสู้กันมากมายที่อยู่กันที่นี่ก็รัฐธรรมนูญปี 50 เพราะรัฐธรรมนูญปี 50 มาจากอุ้มมือมาร ไอ้คนเลวๆมันทำกันยึดอำนาจและไปใส่ร้ายป้ายสีคนที่ฉีกรัฐธรรมนูญฉีกได้พอที่พวกเราจะทำไมถึงจะทำไม่ได้แล้ววะ นี่ทั้งนั้นครับพี่น้องครับ วันนี้รัฐบาลจะเยียวยาอย่างที่คุณจตุพรออกมาพูด แต่ไอ้พวกบ้านั้นมันก็มาต่อต้านทั้งที่เรามาต่อสู้และสูญเสียชีวิตก็เพราะมาจากรัฐธรรมนูญปี 50 แล้วทำไมนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาเป็นนายกในค่ายทหารทำไมมึงไม่แก้ให้มันเป็นประชาธิปไตยเสียแล้ววะ นี่ครับทำได้ พอรัฐบาลนี้จะเยียวยาพี่น้องเชื่อไหมครับนู่นมันหาเหตุไปถึงตากไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วที่มึงเป็นนายกทำไมมึงไม่คิดเยียวยาเขาแล้ววะ พอคนเข้าใจเยียวยาคนเสื้อแดงที่ไปร่วมต่อสู้แต่ไม่ใช่เฉพาะคนเสื้อแดงเท่านั้นครับพี่น้องที่เคารพรวมตักเสื้อสีอื่นที่ไปยึดสนามบินสุวรรณภูมิยึดทำเนียบรัฐบาลยึด NBT แถมกับด้วยยึด รัฐสภานั่นแหละครับพี่น้องครับให้หมดไม่ว่าตำรวจที่โดนยิงโดนแทงไอ้พวกมันแทงนะครับคนเสื้อแดงไม่เคยไปแทงเลยกับตำรวจมีแต่ควายคนเสื้อเขียวแทงเรายิงเราครับพี่น้องครับ และพอจะให้แม่พี่น้องดูสิครับต่อต้านคัดค้าน ทำไมล่ะครับคนเสื้อแดงมันไม่ดีตรงไหนหรือว่าเกิดมาเป็นคนเสื้อแดงแล้วมันชิบหายหรือยังไง ฮะ ทั้งที่คนเสื้อแดงต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อสู้ให้กับคนทุกทนในประเทศนี้และมันเสียหายตรงไหนล่ะเว้ย ถามว่าประชาธิปไตยมันไม่ดีตรงไหนครับพี่น้องที่เคารพ ความเสมอภาคสิทธิเสรีภาพทุกคนเท่าเทียมกัน ถามว่าวันนี้คนจนๆพี่น้องไปขึ้นโรงพัก ไปขึ้นที่ทำการอำเภอไปขึ้นศาลากลางจังหวัดติดต่อหน่วยงานราชการถ้าตนจนยากแค้นขนแค้นพี่น้องขึ้นไปสิครับ3 วันเอกสารยังไม่ได้ทำเลยจริงไหมครับพี่น้องครับ แต่เวลาคนรวยขึ้นไปติดต่อหน่วยงานราชการพี่น้องครับ3 นาทีเรียบร้อย แล้วสิ่งที่คนเสื้อแดงมาต่อสู้ก็เพราะสิ่งนี้ คนรวยขึ้นไป3 นาทีเสร็จคนจนๆก็ต้องขึ้นไป3 นาทีเสร็จได้เหมือนกัน แล้วต่อสู้เพื่อคนเสื้อแดงเลยครับสิ่งเหล่านี้ มันต่อสู้ให้กับคนทุกๆคนในประเทศนี้ คนเสื้อเหลืองก็ได้คนเสื้อแดงก็ได้เกิดเป็นคนไทยหรือใครที่มาเกิดในประเทศนี้ได้เท่าเทียมกันหมด ก็เรารู้นี่ครับว่าปัญหาต่างๆมันมากมายมาจากรัฐธรรมนูญปี 2550 และไม่คิดแก้ไขเลยครับพี่น้องครับ นายอภิสิทธิ์ไม่คิดแก้ไขหรอกครับพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยคิดแก้ไขหรอกครับ หลังจากพฤษภาธมิฬปี 35 นายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่เคยคิดแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับยึดอำนาจมาเลยครับคุณบรรหารด้วยซ้ำครับที่เป็นคนผลักดันให้เกิดขึ้นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยคือฉบับปี 2540 ตบมือให้ท่านบรรหารหน่อยสิครับ แต่นุ่นในอดีตที่ผ่านมานายชวนหลีกภัยพี่น้องดูสิครับถ้าดูตามรูปการระหว่างบรรหารกับนายชวนถ้ามองตามภาพลับที่เสแสร้งแกล้งทำโอ้โหนายชวนน่าจะดีกว่าเป็นไหนๆแต่สุดท้ายกลายเป็นบรรหารที่เป็นนักประชาธิปไตยมากกว่าชวนหลีกภัยเป็นไหนๆครับพี่น้องที่เคารพ ต้องเอามาพูดให้พี่น้องได้เข้าใจ พรรคประชาธิปัตย์เวลายึดอำนาจกันทีไรก็เข้ามามีรัฐเป็นรัฐบาลเท่านั้น ดูสิครับ กฎเกณฑ์กติกาหลังจากยึดอำนาจ ถ้าไม่มีกฎเกณฑ์กติกาอย่างนี้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ไม่ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรี พอเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่เคยคิดทำอะไรเลยครับพี่น้องที่เคารพ สร้างความเสียหายให้กันมากมาย คอร์รัปชันที่ตัวเองบอกว่าไม่ชอบแต่สุดท้ายเงินไปอยู่ที่ปลัดกระทรวงคมนาคมได้ยังไงครับพี่น้องครับ คนเสื้อแดงและพี่น้องประชาชนเลือกตั้งวันที่3กรกฎาคมชนะอย่างถล่มทลายเพราะใช้นโยบายเอาเงินหมากาเบอร์หนึ่งครับพี่น้องครับ ชนะอย่างถล่มทลาย วันนี้เราได้รัฐบาลเป็นของประชาชนแต่ไอ้พวกบ้านนั้นมันตั้งรัฐบาลเงาทั้งที่มันจะไม่มีเงาหัวอีกแล้วครับพี่น้องครับ รัฐบาลเงาครับพี่น้องและมึงจะไปหาเงาใครวะ เงาท่านนายกทักษิณเสียงมามันหนาวสั่นจะตายกันอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ทุกอย่างเวลาคนเสื้อแดงจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศมันก็พยายามบอกว่าเอ้ยมึงทำเพื่อคนคนเดียวคนคนเดียวพ่อมึงเหรอวะ ถ้าพูดเรื่องคนเสื้อแดงสู้เพื่อท่านทักษิณแล้วท่านทักษิณคนเลือกมาตั้ง19ล้านเสียงนี่เราเพื่อทำเพื่อคนทุกคนคน19ล้านเสียงคนส่วนใหญ่ของประเทศนะเว้ย ก็คุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนพี่น้องคงจะจำความกันได้ในขณะนั้น19ล้านเสียงเลือกพรรคไทยรักไทยเข้ามา แต่สุดท้ายเพราะใช้กลเกมแห่งความชั่วร้ายในการยึดอำนาจคุณทักษิณก็ต้องจากไปคนดีไม่ได้อยู่หรอกครับแต่คนชั่วเห็นไหมล่ะครับวันก่อนเข้ามามีอำนาจ แล้วสุดท้ายก็สร้างกฎเกณฑ์กติกาต่างๆเหล่านี้มาทำร้ายฝ่ายประชาธิปไตยสร้างความเสียหายสร้างความชิบหายให้กับประเทศไทยตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ครับพี่น้อง ต้องคุยให้ชัด วันนี้ก็เอาอีกแล้วครับ เรื่องนิติราษฎร์ที่คุณจตุพรมาพูดให้กับพี่น้องฟังโดยส่วนตัวและจริงๆแล้วนิติราษฎร์ทำถูกต้องงดงามครับพี่น้องครับ มีกฎเกณฑ์ข้อไหนมั่ง ที่บอกว่ากลุ่มคณะนิติราษฎร์นี่จะล้มล้างสถาบันไม่มีมันเป็นข้อกฎหมายที่คณะนิติราษฎร์เห็นว่ามาตราประมวลกฎหมายอาญามาตรา112เนี่ย เป็นการใช้เพื่อไว้ทำลายฝ่ายตรงข้ามหลังจากยึดอำนาจเราก็รู้นี่ครับ กลุ่มคณะนิติราษฎร์เห็นว่าเอ๊ะปัญหาขนาดนี้ถ้าให้เกิดขึ้นต่อไปถ้าไม่มีการปรับปรุงทบทวนแก้ไขมันเดินหน้าไปไม่ได้สุดท้ายก็ต้องใช้มาตราเหล่านี้ไปทำร้ายฝ่ายตรงข้ามอย่างที่คนเสื้อแดงได้โดนกระทำมาแล้วในอดีตที่ผ่านมาและจะต้องโดนต่อไปในอนาคต เป็นหน้าที่ของนักวิชาการ แต่ฝ่ายต่อต้านฝ่ายประชาธิปไตยกลับใส่ร้ายป้ายสีถ้าใครไปแตะมาตรานี้ถือว่าล้มเจ้าใครไปแตะมาตรานี้ถือว่าไม่จงรักภักดีไม่ใช่ครับ ต้องอธิบายให้กับพี่น้องได้เข้าใจว่ามาตรานี้ไม่เกี่ยวโยงกับการล้มล้างสถาบันเลย อย่างที่คุณจตุพรและหลายคนได้พูดเป็นการทำเพื่อปกป้องสถาบันต่างหากครับแต่ไอ้พวกที่อ้างคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเอาสถาบันมาไอ้พวกนั้นล้มเจ้าครับ ต้องเอาให้ชัดครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันไม่เกี่ยวกันเลยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นี่เป็นเรื่องของนักวิชาการที่เขาว่ากันไป ตกผลึกอย่างไรแล้วเนี่ย มันไม่ได้ประกาศใช้เป็นกฎหมายทันทีครับต้องเข้าสภา เพราะประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่ระบบรัฐสภา เพราะฉะนั้นจะแก้ไขกฎเกณฑ์กติกาเรื่องกฎหมายอะไรก็ต้องไปแก้ไขกันที่สภาส่งเข้าไปในสภาเมื่อสภารับหรือไม่รับก็เป็นเรื่องของสภาครับไม่ใช่เป็นเรื่องของนิติราษฎร์เพราะฉะนั้นให้พี่น้องมีสติ ให้มีสตินะครับใครจะมาใส่ร้ายป้ายสีอย่างไรใครมาโยงกันยังไงขอให้พี่น้องมีสติ ให้มีสติสติเท่านั้นที่จะพานำพาประเทศไทยนี้ไปข้างหน้าได้ครับ หลายหลายคนบอกว่าคุณวรวุฒิกลุ่มนปชสนับสนุนมาตรา 112 เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกันเลย ไม่ได้ไปแตะต้องกันเลยเป็นเรื่องของกลุ่มนักวิชาการ พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงนปชแดงทั้งแผ่นดินต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้นครับพี่น้องครับ แต่วันนี้ถ้าหากว่าพี่น้องยังไม่ได้ลงชื่อก็รีบไปลงเสียนะครับนี่เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยที่จะสร้างชาติสร้างประเทศไทยเพื่อประเทศเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงโดยการแก้ไขกฎเกณฑ์กติกาที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยให้เป็นประชาธิปไตยเสีย พี่น้องครับให้พี่น้องเข้าใจนะครับเราต้องสมัครสมานสามัคคีกันไว้ วันนี้ดีครับบรรยากาศผมเข้ามาเนี่ยเหมือนสี่แยกราชประสงค์ไม่มีผิดเลยครับ มาตู่ตรงหน้าเวทีการโห่ร้องการเชียร์คุณจตุพรหรือใครต่อใครเหมือนกันเลยไม่มีผิดกับถนนสี่แยกราชประสงค์เลยครับ ผมว่าบรรยากาศคุ้นๆแล้วครับคุณจตุพร แต่การทำอย่างนี้พี่น้องครับเป็นการรวมพลัง ให้ฝ่ายตรงข้ามที่เขาคิดการเอาอำนาจนอกระบบมาจัดการกับฝ่ายประชาธิปไตยให้เขาได้รู้เขาได้เห็น ว่ากลุ่มพลังมวลชนคนเสื้อแดงยังเหนียวแน่นหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมมึงจะคิดจะทำอะไรอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย เพราะฉะนั้นวันที่25นี้พี่น้องครับเราได้พบกันอีกบอนันซ่าไปกันเปล่าครับ ไปทำไมครับ ก็ไปเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่ากูยังอยู่ไงว่ามึงจะต้องไม่กระทำเอาละครับขอให้พี่น้องมีความสุขสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณวรวิทย์วิชัยดุตวรวุฒิวิชัย